เห็นชายคนนั้นไหม เสื้อผ้าเก่าๆ ผมผ้ารุงรัง นั่งอยู่มุมถนน หลายคนมองเขาด้วยสายตาดูถูก เหยียดหยาม บางคนถึงกับเดินหนี ฉันเองก็เกือบจะทำแบบนั้นเหมือนกัน ขอโทษนะครับ พอจะมีเศษเงินเหลือให้ผมบ้างไหม เขาเอ่ยเสียงแผ่วเบา ฉันลังเล แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจควักเหรียญในกระเป๋าให้เขาไป ขอบคุณมากครับ คุณใจดีมาก เขายิ้มให้ ฉันสังเกตเห็นรอยยิ้มที่อบอุ่น และดวงตาที่เศร้าสร้อยคู่นั้น ไม่เป็นไรค่ะ ฉันตอบ วันต่อมา ฉันเห็นเขานั่งอ่านหนังสืออยู่ที่เดิม หนังสือเล่มหนาที่ดูเหมือนจะเก่าพอๆกับเสื้อผ้าของเขา ฉันจึงเข้าไปทักทาย อ่านอะไรอยู่หรอคะ ฉันถาม วรรณกรรมคลาสสิกครับ ผมชอบอ่านหนังสือ มันช่วยให้ผมลืมเรื่องแย่ๆไปได้บ้าง เขาตอบ ฉันได้รู้ว่าเขาเคยเป็นอาจารย์สอนวรรณกรรม แต่ชีวิตพลิกผันเพราะเหตุการณ์บางอย่าง ทำให้เขาต้องกลายมาเป็นคนไร้บ้าน เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าตัดสินใครจากภายนอกที่เราเห็น เพราะเบื้องหลังรูปลักษณ์ภายนอก อาจมีเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่และเจ็บปวดซ่อนอยู่ จงมองให้ลึกถึงข้างใน แล้วเราอาจจะพบว่า ใครคนนั้นมีค่ามากกว่าที่เราคิด